เราก็จะเฝ้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ skin คุโรนามิ พรุ่งนี้เราก็จะมาดูใหม่วันมะรืนเราก็จะมาดูใหม่วันต่อๆไปเราก็จะมาดูอีก
อันนี้คือเราพักเลยใช่ปะพี่ครับ
ไม่รู้พี่เฉินสั่งให้ปล่อยแล้วก็รวมบ้าน
อ๋อไฟใหม่แน่เว้ย
จะพักแล้วครับจะพักแล้วครับจะพักแล้ว รวมพักนะครับรวมพัก เราจะเล่นกี่พรุ่งนี้นะพี่ข้ามนะครับ รวมพักนะครับรวมพัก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  รวมแล้วพักนะครับพักนะพักนะพักนะ
เร็วๆเร็วๆนี้ครับ
พักนะครับผมพักนะครับพักนะพักนะเก็บรถพักครับ
เด็กแว้นอยู่ไหนวะ
พักเลยครับพักเลยครับ
ออกได้เลยไหมครับ
ผมสามารถไปแลกของที่ private ได้ไหมพี่
ได้เลยครับ
อ๋อเลย
ไปไม่
ได้
เจอกันครับทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายครับ
ตอรี่ไปไม่ได้ก็ private
เก็บเปล่า
พี่มีอะไรจะถามนิดนึงอะน้อง
ออกแล้วออกเลยนะไม่อย่าเข้าไปเวท
พี่เป็นตู้หมูอะไรเอง
ไปพักเลยทุกคน
ใช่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 ยี่นี่ใช่
ไอ้นี่เข้าตู้ไปรอบนึงไอ้นี่เข้าตู้ไปรอบนึงไอ้นี่เข้าตู้ไปรอบนึง
ไอ้เหี้ยมันไม่มันเอ่ออยู่แล้วเราไม่น่าไปทำให้มันเอ่อกว่าเดิมเลยว่ะไอ้เหี้ยตรงๆอ่ะ
ว่าสมองนะไปหมดละ
เออ สมองแม่งเอ่อกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
พี่บานี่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 
แล้วหรือ
เคลียร์หน่อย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 
มึงทำอะไรเนี่ย
เออไม่
มึงโผล่ไปแบบ
ผมบอกเลยมึงจะขอมัน
บอกมันให้ บอกเฉินเลยว่ารอมั้งนานจบไปง่ายได้ไง
อยากโดนอุ้มอ่ะดาวดิ อย่างชอบผู้เฮียเลยว่ะ
บอกดิยังไม่พออีกเหรอ
ไอ้เฮียเมื่อกี้ชุบขึ้นมามันมีไอ้นี่ด้วยเว้ยชุบขึ้นมามันยังด่าต่อเลยนะเมื่อกี้ที่ปล่อยสมหมดมันชุบขึ้นมามันด่า
ใช่เหรอพี่
ใช่เหรอด่าต่อถนนกูยืนนั่งฟังอยู่มันด่าอะไรไงพอไม่รู้ถ่ายพอดิ
ไม่พูดอยู่ไอ้แก๊งดู
มันได้ยินอะไรอ่ะไม่มันได้ยินอะไรอ่ะมันด่าต่อ
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันลุกขึ้นมามันด่าต่อกูไม่รู้มันน่าจะแค้นอยู่มั้ง
นั่นแหละพี่นั่นแหละพี่
ไม่เป็นไปได้มึงเซ็ตของรอไว้ดิเอาแบบพรุ่งนี้เข้ามาพร้อมตีเลย
เออพร้อมได้เลย
เซ็ตของมาเลยเซ็ตของเซ็ตของเลย
ไอ้ล็อกบ้านด้วยนะใครอย่าลืมล็อกบ้านวะ
พี่เขาบอกกระสุนหมดตู้นะ
เขาจะไม่เบิกฟังกระสุนเดี๋ยวพี่เอาให้คนละ50แม็ก พี่ใส่ไว้ในตู้กลางไปหยิบข้างบนง่ายกว่ามันอย่างนี้พี่เช็คยาก ละ50แม็กนะ
เหี้ยแล้วใครถือ
โอ้ชิบหาย
แบบไม่พรไม่เอานะไม่พรนะ
มันเอาของมาหายเหรอพี่ชพี่โด
เออเสร็จ
มันปล้นไม่ได้ใช่ไหมวะเสร็จว่าเจมอ่ะ
ปล้นไม่ได้พี่ตระกูลของวัดเจมปล้นไม่ได้
ว้า
พี่เฉินกล่องซ่อมคนอีกคนละ15 15 15
อะไรนะแวน
กล่องซ่อมคนละ15นะใส่ตัว
ได้เออให้กล่องซ่อมไปเลยให้กล่องซ่อมไปเลยไม่ล่าสุดพี่ให้น้องไปเพิ่มแล้วแต่ไม่พอหรอก
ชิวฟิลเมกาเฮีย กูรู้สึกเสียงได้เลย
นี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ปล่อยนี่โดนอีกนะกูว่าเผยต่อยนะ
เดี๋ยวยกกูไม่ด่าไปถมไปถล่มแม่ง
ฟิลเมกาเฮียบ้า
กูดูกูถล่มแม่งที่โรงพยาบาลสักรอบ
อยู่ไหนวะไอ้เฮีย
ไอ้ควายเพิ่งรอดจากหอกกูบอกฟิลเมกาต้นตีน
เมกาไหนเนี่ยเมกา
ฟิลเมกา
รอดจากหอยไอ้เหี้ยรอดจากหอปากดีเลยสัตว์
ได้ฟิลเมกาเฮีย
รอดจากหอที่กูปากดีกันเลยวะ
น้ำไปไงพี่จอนนี่ตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยนี่แกพวกมึงปล่อยให้มันไปเกิดเลยนะ
ไอ้พาวนี่ใครวะพาวเนี่ย
เพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบเดี๋ยวเสร็จแล้วบอกอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบรอ
น่าจะเป็นทางของไอ้เหี้ยแท
รอเติมกระสุนก่อนนะค่อยไป
ผมเองครับผม
อ๋อ
พี่ก่อนกระสุนคนละ50แม็กล้อมนึงล้อมนึงยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จมันเยอะ
พี่นุ๊ก
อย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบมันเยอะ
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยที่
รู้จะจบเลยว่ะว่าจะเป็นแบบไหนตลกเลยว่ะ
เคลียร์หน่อยนะ
เฮ้ยใครจะเบิกถุงห่อศพไหมใครหมดตู้แล้วฮัลโหล
ก็ใส่ตู้กลางไว้ก๊อต
เวตากอง
ถุงห่อใส่ตู้กลางก๊อตก๊อตก๊อต
โอเค
พาวไอ้ใคร
เฮ้ย
คุณอะ
ดัง
ให้มันขึ้นไปหยิบ
อะไรอะไร
ข่าวดัง
ไอ้ข่าว
ผมเนี่ย
ไม่
มีข่าวอะไรอ่ะมันฟอร์มรู้ไปงั้นแหละ
มันดิมึงที่มันดิไอ้เบ
มันฟอร์มรู้มันฟอร์มรู้มันฟอร์มรู้
พี่มั่ว
อะไรอ่ะมั่วรี่มั่วทรงไอ้เหี้ยพวกเหี้ยน่ะ
มัวลี่แล้ว
อยากรู้จังอยากรู้จังว่าช่องไหน
จี้มันนี่จี้มันนี่
ไอ้เหี้ย
พาวคือใครวะ
ไอ้อะ
ไอ้เหี้ยพาวปอมทวิตยังรู้เลยเหรอว่าข่าวของใคร
ไอ้อะ
เก่งเก่งจัดเลย
เก่งเกินปอมทวิตยังรู้เลยว่าข่าวใคร
ไอ้อะ
ข่าวอะไรวะ
ไม่ไอตัวออกตู้มามันโดนพี่เบย์ไอ้หนมมันด่าไอ้หนมอะผมงงเลย
ไอ้เหี้ยมึงอย่าไปหาปลอมทวิตนะใส่เขาจำได้หมดทั้งมึงโดนไอ้เหี้ย
ไม่เอาไงต่อให้มึงจะปลอมเป็นอะไร
ไม่ตู้นี้เปิดแล้วมันเป็นหลอดอะพี่ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
เป็นตู้กลาง
ก็ปิดก่อนปิดก่อนก็ปิดก่อนยัดของยัดของมันยัดก่อนยัดก่อนยังไม่เสร็จ
เปิดก็เปิดทีละคน
สลับกันอ่ะก็สลับกันเปิด
นี่ขนาดปลอมทวิตนะครับเนี่ย
ใครอยาก
รี
ไปลำไป
ไปเวนักเลงซะแล้วไปเวนักเลงซะแล้ว
ใคร
ใครวะใครวะไอปอนเหรอไอ้นี่เหรอไอ้
ใครไอ้บัตรใคร
บัตก็พวกมันบ้าบัตอะ
ไม่รู้พาวนี่คือ
ไอ้พี่เขาปลอมเปล่า
ไอ้เบ ไอ้
เฮ้ยไอ้บัสมึงบอกมาแล้วอย่ามึนอย่ามึนตัวมึนตัวมึนเอ้ยตัวมึนเอ้ยเอาเนี่ยยี่เรา
ที่ตัวบักปะ
แล้วพาวคือใครอ่ะ
ใครคือ
พาวคือผมพาวคือเบพาวคือเบ
อ๋อ
เบเบ
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงที่มันด่าแล้วปอนทวิตอ่ะ
ข่าวเรื่องเล่าเช้านี้บายสอนวินเฮีย
รั่ว
หลุดจริง
ไม่ว่ามันหลุดจริงว่ะ
รั่วแล้วเยี่ยมปล่อย
พอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ยคุยกับแม่ง
อยู่หน้าบ้านยังไง
ไอ้เหี้ยดีจะ
นอกข้างในรวมกันหมดผสมไปหมดเสียหมดแล้วสมองไอ้หมดแล้วไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยพวกมันขับรถมาหน้าบ้านแล้วมันยิงประตูเล่นไปมันบ้าปะ
โอ้ไม่มีอะไรทำแล้วมั้งกูว่า
ดักแล้ว
ใจหรอ
ว่าหนักและไอ้เหี้ยสมองพวกมันอะ
พี่เฉินพี่ไอตัวขี่มอไซค์โคตรคลั่งอะผมที่ผมเจอพี่โทคลั่งแบบแบบจมอยู่อดีตจัดอะ
ข้าง
ไม่หนักกว่าพวก91คือจะขายของเลิกโพสดิ
พวกมันเว้ย
พวกมันตีน
ดื่มเมื่อเช้าลืมเมื่อกี้ว้ายบอกตัวเองป่าวนะ
หอมปากหอมคอไปรุ่น
กล่องซ่อมคนละ15นะ
รำคาญ
โอ้โหรำคาญมา
เดี๋ยวปลอมมารำคาญก็ปิดทวิตซะ
เอาไปดิเอาไปดิ
เอาดิเฮียเขาใครกันอยู่เขาใช้พื้นที่กันอยู่ไอสัตว์
เขาใช้พื้นที่ก็อยู่คนจะลบกัน
เขาไอ้นี่กันอยู่เขาล่ำกันอยู่ใครวะ
เฮียนี่สงครามโซเชียลเหรอวะ
พี่เปิด
ทำตัวเป็น
ให้พวกกูเดือดหน่อยก็ไม่ได้
จะแบบว่านี่น้ำลายใส่กัน
ทำตัวเป็นศูนย์กลางไอ้เหี้ยจักรวาล
อยากด่าแต่ไม่กล้าเอาตัวจริงมา
กูอันนี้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 กู
กูเกวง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 จุ๊บอะเกวงเกวงจุ๊บอะ
พอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ย
แล้วมัน
แล้วพอแล้วไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรครับพอแล้ว
พอแล้ว
ไม่ได้อะไรครับพอแล้ว
อย่าไปทะเลาะกับขยะอย่าไปทะเลาะกับขยะ
หอมปากหอมคอเลยพี่พอแล้ว
หมาเอาอย่าเอาต่อเลย
เดี๋ยวพอแล้ว
หอมปากหอมคอเลย
ได้บทจะเป็นพระเอกอยู่แล้วไอ้เหี้ยนั่น
ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ
สนุกกับขยะนิดเดียวพอ
เจอเหี้ยโง่เจอเหี้ยโง่เฮ้ยกูเจอเหี้ยโง่อ๋อเหี้ยนุกเหรอ
โอ้โห
แต่ว่าพี่ก๊อตตาถึงนะพี่
นะเดี๋ยวเตรียมขึ้นมาหยิบกระสุนนะจะเป็นนึงจะเสร็จแล้วคนละ10 แม็ก
ผมขับเลยมาไม่ถึงโค้งเห็นพี่นุกเห็นพี่นุกนอนอยู่บนพื้นอ่ะพี่ว่าไง
แรง
เอาเรื่องต่อแถวครับเอาเรื่องต่อแถวครับ
ต้นทำดีๆต้นไอ้บาร์ทำดีๆบาร์
แซงกัน
พรุ่งนี้มี
คนละ10 แม็กหยิบเลยครับหยิบเลยเสร็จแล้ว
ทำดีๆบาร์
คนละกี่แม็กนะ
50 50หยิบหน่อยหยิบหน่อยคนละ50แม็กหยิบหน่อย
ไอ้บ้านเสร็จยัง
ไอ้พวกไก่อ่างนี่มันเลือนจริง
ของให้พร้อมเล่นพรุ่งนี้นะ
ขออนุญาตด่ารวม
ไม่โซน
มีอย่างอื่นที่ไม่ใช่
จะหยิบเกินเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ผมมาพรุ่งนี้นะพี่มาพรุ่งนี้ของ
ไม่มีกล่องซ่อมด้วยใช่ไหมพี่แวน
มึงเอาแค่พอดีพอดี
ของซ่อม15ของซ่อม15
รู้เรื่องพี่
เฮ้ยอย่าหยิบเกินนะเพราะว่ากูให้พอดีนะ
เออ
แม็กเท่าไหร่นะพี่แม็กเท่าไหร่นะ
คนละ50แม็กคนละ50แม็ก
กล่องซ่อม15
See you tomorrow
ถุงห่อศพใครเหลือก็ไม่ต้องหยิบ
สวัสดีครับพี่จอนพี่เลิฟ
กระเป๋า49เอ๊ะ
รักพี่นะพี่โจ See you man
โอเค
พี่แวนนี่รอแป๊บนึงนะเต็ม
ก่อนไข่วะเฮียชีวิต
ก็ส่วน50แปดนี่มันกิโล
ไม่ยืนล็อกบ้านด้วยนะเว้ยเดี๋ยวมันแจมยิง
มาละ
นิดเดียว
ไปเลยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ดูให้
วนอยู่วะมันวนอยู่นะนอกบ้านอ่ะ
มันวนอยู่มันวน
เอ้ยวนนะเว้ยนอกบ้านอ่ะ
ระวังนะมันวนอยู่นะ
เอ้ยวนอยู่นะนอกบ้านล็อกประตูด้วยนะ
กลัวจะออกไม่ได้เออมันออกไม่ได้ด้วย
เอ้ยอย่าเพิ่งออกออกพร้อมกันออกพร้อมกัน ไปพร้อมกันเว้ยไปพร้อมกันเด้อไปพร้อมกันเด้อ
แล้วก็มึงจะโดนหูดับเอา
ถุงห่อเท่าไหร่อ่ะพี่ถุงห่อ
ทำไมพี่เฟย์กูเป็นงั้นอ่ะ
เอาเท่าที่ขาดพี่เอาเท่าที่ขาด
เอ้ยมันยังมันเห็นเราเราออกไม่ได้นะ
เฮ้ยมันยังเห็นจะอยู่หน้าบ้านออกไม่ได้นะ
อย่าเพิ่งออกนะบอกเพื่อนเราอย่าเพิ่งออกรอ
ไม่มึงฟังนะมันจะมาฉกแม่งมึงออกแค่นี้มันกวนสตี
มึงรอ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 เดี๋ยวพวกมึงรอออกเลย
ไอ้มึงช่วยเฟ่คนหนึ่งดิไอ้โซ่ไอ้หนุ่มช่วยเฟ่ดิเดี๋ยวพี่ไปไล่แม่งก่อน
กูเอง
ชอบเรื่องแม่งเด้อ
พี่เดี๋ยวมันก็ร้องโลเหี้ยประมูล
เออ จองเรื่องแม่งก่อนก็ได้นะ
ดูอยู่เลย
ไปด้วยไปด้วย
เล่นได้เล่นก่อนเล่นกับพวกมันก่อนเล่นกับพวกมันก่อนเนี่ย
ละลายนาโนเล่นไหนวะล่ะพี่
เออเพราะว่านาโนยังมีอยู่เลยเนี่ยไปดิไอ้ตัว
นาโนเหลือแปดนาโนกูเหลือ
ไอ้ที่เหลือมึงอย่าหยิบเกินนะเว้ยกูเอา
ไม่แล้วมันรู้ได้ไงว่าเราจะออกวะงงปะอยู่ดีก็มาแล้วมันปีนขึ้นมา
เฮ้ยเหลือของไว้พี่กูด้วยนะ
มา
เออ
มาพี่มาตั้งแต่ผม
เอาไว้ว่าเราไปพร้อมกันอยู่พร้อมกัน
และดูแกขับประมูลไม่ไหวอ่ะ
เอียตีมาตั้งกี่รอบไม่เคยเห็นมาวนหน้าบ้านไว้
โอ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
ไม่ตอน
เฮ้ยมึงรีบเบิกรถ
เฮ้ยเบิกรถได้เบิกรถได้เบิกรถ
เฮ้ยค่อยเอาของปะค่อยเอาของปะเฮ้ยมาใช้ของก่อนค่อยเอาของ
เฮ้ยมา
เร็ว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 
ขอเปิดก่อน
ไปเบิกรถไปเบิกรถอย่าเพิ่งเอากระสุนไอ้ต้น
แป๊บนึงพี่กระสุนไม่มีแป๊บนึง
น้องไม่มีน้องไม่มี
รีบเซ็ตรีบเซ็ต
เฮ้ยเบิกรถเร็วๆไฟ
เปิดให้เปิดกระสุนไม่มี
บ๊อบไปต้องไปแล้วล่ะ
เออรอระเบิดราคาระเบิดราคาเลยมาเร็ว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 ไฟ
ไปเลย
ชอบต่างๆเล่นก็ไม่บอก
บ๊อบไปเอ้ยบ๊อบกูไม่ได้เนี่ย
คนเราไม่ครบ
ขึ้นรถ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 เออ
หนมเบิกรถหนม
เฮ้ยเบิกรถหน่อยเร็ว
เฮ้ยพวกเรามีตอมอกันไปยังวะ
มีรถว่ะ
นะ
น่าจะมีนะ
วันนั้นมี
เซตเอ็มพีใต้บ้านอ่ะพี่
มันว่ะเฮีย
เก่งเหลือ
เบิกรถทุกคนเลยรถเฮียเอ้ยเบิกมา
อยู่ๆก็มาหน้าบ้านงงจัดเลย
ไปซัดเอ็มพีนะ
จะระเบิดนะตีแล้วนะตีแล้วนะ
อะไรยิมพีนะต้อง
ตัว
เต็
มพุ่งเต็มพุ่งเต็มพุ่งเต็มพุ่ง
กูนะพุ่งออกนะกูชาวจริงนะพุ่งออกนะพุ่งออกไปเลยนะพุ่งออกไปเลยนะ
หันหน้ารถก่อน
ขอนั่งไปด้วยดิ
พุ่งออก
หันหน้ารถดีๆหันหน้ารถดีๆดิหันหน้ารถดีๆ
ฟังนะพุ่งออกนะฟังนะพุ่งนะ
พุ่งไปไหนพี่
ไม่ต้องพุ่งนะพุ่ง
เร็วเร็ว
ไปต้องดันออกต้องดันออก
เป็นเหี้ย
ค่อยๆเอาไป
เปิดได้แค่สอง
อย่าลืมวิปเปอร์นะ
ปิดไปพี่ปิดไป
สีดำของมันนะรถสีดำ เราไปซ่อมก่อน ปัดนาโนด้วย
8พี่8ตัดได้อีกรอบ เหมือนมันจะเยอะกว่านะ แต่ไว
พี่เต้ของยังเสร็จแล้วครับ กลับมาเรียบร้อยแล้ว เป็นโตมอยู่บนเขา เบอร์นาโนเรื่อยๆแบบเดิม
ตรงเสาตรงเสาช่วยยิงช่วยยิงไม่ต้องรีบ ช่วยยิงครับ
คอยอัปเดต stack นาโนพี่ด้วยพี่จะเล่นถูก
เรื่อง พี่ดำเรื่อง
เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ ไม่เรียกกูเรื่องเฮียอะไรเนี่ยไม่เรียกเฮียเวลานี้เนี่ย กบจะหล่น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 
ให้ได้ลงไปให้ได้ลงไปให้ได้
โฟกัสรถกบเหมือนเดิมนะรถกบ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 
ไปหลังบ้านดูไว้
แตกเหลืออะไรซู
เดี๋ยว8 EMP
EMP EMP นะไอเฉินคอยกรุ๊ปน้องด้วยคอยกรุ๊ปน้องด้วย
เรื่อง
ครึ่งหลอดนะ
เดี๋ยวเราไปซ่อมก่อน
เฮ้ยเรามีพี่ทำอะไรผิดด้วยเหรอวะก็ไม่น่ามี
พี่เฉินพี่กดไปแล้ว
เฮ้ยรถพวกมันอยู่ซ้ายใกล้นะพี่
แอดมินรู้
ซ้ายมือพี่
เออแอดมินมันดูอยู่
หรือว่าศพเหรอเฮ้ยอุ้มศพ
เดี๋ยวไปดู
ศพในน้
แต่ไม่น่า ก็ไม่น่า
มันไปแล้วมันเปลี่ยน
เราอยู่ของเรา
เฮ้ยเฮียเพื่อนดีนะยิงโดนศพ ไอ้เฮียมันมาเสิร์ฟนี่มา ไอ้สัตว์
เป็นโต
มาได้มาให้จะโดน โอ้ดิ ชิวชิวเลยชิวเลยก็เล่นไป
เอาละกบพี่เอาละกบพี่เอาละกบพี่
มากๆ
เล่นก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่า
เอารถกบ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 เอาสุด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 เอากบเอาสุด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 
ได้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  เอ้าแล้วมาแจกให้ทำไมเนี่ย
พี่ทำเกี่ยวมาทีหนึ่งเดี๋ยวปะ
ผู้ชมขนาดวิ่งฟรีขนาดนี้มีไม่ลงอยู่เนี่ย
รถฟรีนะ
ไปหลังบ้านหลังบ้านเรื่องโดนหลังบ้าน
เราโดน
เพื่อนไป ดูช่วยดูกันหน่อยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยสวย แต่คนมาฆ่าหน่อยแต่คนมาฆ่าหน่อยแต่คนมาฆ่าหน่อย เร็วพี่กันให้กันให้กันให้
ไปเลยไม่ต้องกลัว
ทำไมยาไม่งอกมาเรื่อย อ่ะพี่ด
ไม่รู้อ่ะ เรา
เฮ้ย
ำตก
ไอ้กล่องโง่อย่าไกลกันจากตรงนี้นะอย่าไกลจากตรงนี้
ดูดิยางรถไม่งอกมาเรื่อย
MP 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 MP
ให้พี่เดา ทำไปตรงก็ไม่น่าใช่ไม่ออกแล้ว
เฮ้ยพี่ ผมอัดเอาไว้เลย ไว้ดู
ไม่ได้พี่
แต่มันงอก
พี่หลอก
มันมาเสิร์ฟทำไมวะ
ร้อนจัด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 ไอ้เหี้ยหลับร้อนจัด
มาเสิร์ฟทำไมวะ
เข้าบ้านนะ
คงคิดว่าจะชนะในเวลานี้มั้ง
เข้าบ้านนะ
แต่พี่เหลือเท่าไหร่ผมเหลือ8
4ปล่อยศพแล้วก็ไปพรุ่งนี้มาใหม่
โอ้ไม่มันเลยอ่ะไม่มันเลยไม่มันเลยอ่ะ
ไอ้เชียวเกินไอ้ชั่วโมงหนาฟรีเว้ยไอ้หนาฟรีเว้ย
ทุเรศทุเรศทุเรศชิบหาย
พี่นุ๊กอยู่ไหนพี่
ไปที่ทำการไหมพี่ไหนก็ว่างละ
ไปเดี๋ยวตรงเคลียร์ตรงนี้ให้เคลียร์ก่อนไม่ต้องรีบที่ทำการไปเมื่อไหร่ก็ได้
กูไม่รู้อ่ะ
ทำอะไรมากูยังไม่ทำอะไรเลยกูทำอะไร
เฮ้ยมึงถือศพไปดิเฮ้ยมึงถือศพไว้
เฮ้ยถือศพไว้ถือศพไว้
ไม่เอาอย่าชุบอย่าชุบปล่อยปล่อยปล่อยไม่ชุบ
ไม่เอาไม่ทำไม่ทำอย่างงี้ไม่เอาไม่เอา
ไม่ชุบอย่างนั้นไม่เอาไม่เอา
ไม่ทำงี้ไม่ทำงี้
พวกมึงเอาไปกระจาย
กูไปทิ้งไว้สัก
ก่อนดิจับห้าก่อนได้ป่ะนับห้าดิกี่คนวะ
ครบแล้วนั่งนะครบแล้วนั่งนะ
น้องเลิกแอคก่อน
ครบแล้วนะครบห้าแล้วนั่งนะ คันหนึ่ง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 
ผมงงว่ามันทำอะไร เห็นเราตอมอเยอะเหรอเห็นเราออกกำลังจะรีหรือยังไง
ที่โทนี่อุ้มด้วยน่ะข้างขวาน่ะ
ขาดสอง
ฝั่งนู้นขาดสองเหมือนกันต้องรวมมันน่ะ
ได้
อะไร11 11ป่ะเหมือนจะ
เซตหนึ่งเซตหนึ่งเซตหนึ่ง
11 12
นี่พิซซ่าป่ะอันนี้
ไอ้พวกนี้มันสายไหนวะสายไปแล้วป่าวะ
เออน่าสนใจ เฮ้ยฟัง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 มึงเอาศพว่าทั้งหมดอะขึ้นรถแล้วเดี๋ยวไปที่ตรงไอ้ตรงที่เลี้ยงหมูตรงกลางมันอะไปเร็ว
ไหนไหนต้องอยู่ไหนตรงไหน
เร็วไปเร็วอุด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 
อ่านเกมผิด
เป็นหมู
อันนี้อ่านเกมผิดนะ
เจอกันทุกคน
อ่านเกมผิด
สวัสดีเว้ย
ตั้งนานไม่มาแม่งมาเฉยเลย
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยแกงเหี้ยนี่เล่นกีฬาเก่งนะไอ้เหี้ยเสิร์ฟเก่งจัง
มึงดูดี
โง่
ไปเร็ว
ไม่เขาจะมาแจกเลยบอกพี่ผมอยากฟาร์มแล้วพี่ช่วยจบผมหน่อยพี่
แต่คือจังหวะออกตัวเราไม่ค่อยสวยนะพี่ดอนเมื่อกี้
อะไรนะ
ออกจากบ้าน จังหวะออกจากบ้านเราไม่ค่อยสวยนะ
เออรถคว่ำด้วย
ไอพี่เอาผม
เกือบสุด
พวกขี้ ผมอยากกลับไปฟาร์มแล้ว
นายกเรียกผมยังไม่ออกเลยเดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก่อนค่อยไปรอดูว่ามันเอาไง
ไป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 
ไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถไปแล้วขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
พอไปไปไป
เอาไงต่อ
ไป
ไปเร็วไปเร็ว
เอาจากนี้ก่อนพี่
รอดักคนมาชูบ